วันนี้เราจะมารีวิวเรียกว่าเป็นหนึ่ง gadget สำหรับนักกอล์ฟที่เป็นนักกอล์ฟมือใหม่ชอบมากแล้วกันนะ แล้วก็นักกอล์ฟสายดิจิตอลเรียกว่า gadget ที่ทุกคนต้องมีครับ ตัวนาฬิกา Garmin S ห้าสิบ ตัวนี้ต้องบอกอย่างนี้เป็นนาฬิกาสำหรับนักกอล์ฟโดยเฉพาะละกันตัวนี้ ตัวนี้ฟังก์ชันมันหลากหลายละกันใครที่เป็นสายวิ่งสายออกกำลังกาย ตัวนี้ก็สามารถจับได้แล้ว Garmin หลักๆเลยเนี่ยเรียกว่าใครที่อยากจะออกกำลังกายแบบเต็มรูปแบบแล้วกัน นอกจากวิ่งแล้วเฮ้ยอยากจะวิ่งแบบอ่ะห้าโลสิบโลฮาล์ฟมาราธอนหรือมาราธอนตัวนี้ตอบโจทย์อยู่แล้ว เพราะว่ามันสามารถเชื่อมกับตัว Garmin Connect ได้อ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวตัวนี้แล้วกันวันนี้ผมใส่มาเลย ตัวนี้เนี่ย unbox มาเรียบร้อยแล้วจริงๆในกล่องไม่มีอะไรแล้วตัวนี้มีนาฬิกาแล้วก็มีสายชาร์จแค่นั้นเลย setup ก็ง่ายมากก่อนอื่นเลยสายตัวนี้เป็นไนลอนนะเบามากๆสำหรับ Garmin ตัวนี้น้ำหนักเพียง ยี่สิบแปด กรัม เดี๋ยวผมลองใส่ดูก่อนแล้วกันตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะวันนี้เนี่ยเรามาลองเวลากลางวันนะคือปกติแล้วถ้าเกิดนาฬิกาที่เป็นจอดิจิตอลเนี่ยบางทีจะมีปัญหาเรื่องการมองเห็นในพื้นที่ที่เป็นเอ่อที่มีแสงสว่างเยอะแล้วกันแต่ตัวนี้ไม่มีปัญหาเลยฮะตัวนี้เป็นจอ AMOLED นะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นจอ แอล ซี ดี ที่สว่างมากๆนะ ก็ insert ก่อน ฮะ อันนี้เราบอกเวลาชัดเจนนะค่อนข้างจะโอเคมากๆและสำคัญเนี่ยตัวนี้เนี่ยวัดก้าวได้นะครับตอนนี้ใครเป็นสาย healthy เนี่ยรักสุขภาพเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยเราเดินได้กี่ก้าวนะครับผมแล้วก็ใช้พลังงานไปเท่าไหร่ตัวนี้บอกได้ทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวเราใส่เข้าไปก่อนใช้มาหลายวันแล้วพอสมควรเนี่ยคือแบตเนี่ยอยู่ได้เต็มๆเลยสิบห้าชั่วโมงนะครับออกรอบจริงๆแล้วไม่ชาร์จเลยเนี่ยสองวันติดทำได้นะนี่ใส่ปุ๊บล็อกเข้าแขนนี่ จบเลย นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมีเข้าไปฟังก์ชันตีกอล์ฟแล้วกันวันนี้นะครับปุ๊บเนี่ยเรากดแค่ปุ่มเดียวครับมีสองปุ่มบนกับล่างเรากดปุ่มบนปุ๊บกดทัชหน้าจอเข้าไปอันนี้มันจะ connect กับ GPS นะครับเรารอ GPS แป๊บหนึ่งครับนี่ครับบอกชัดเจนเลยมีสนามให้เลือกครับบางกอกกอล์ฟไอแลนด์กรีน ริเวอร์เดลอ่าปุ๊บนี่ครับอันนี้อยู่ติดริเวอร์เดลกับบางกอกได้เลยเสร็จปุ๊บนี่ นะครับเราตีหมุดไหนแจ้งนะครับมี เลือกได้ครับหมุดหมุดดำหมุดน้ำเงินหมุดขาวหมุดทองหมุดแดงอ่าวันนี้เราตีหมุด น้ำเงินแล้วกัน ตอนนี้เราอยู่ที่หลุมสี่นะครับของบางกอกกอล์ฟคลับนะครับก็ตอนนี้ยี่สิบสองหลาจะถึงธงนะ นี่ นะครับธงสามารถเลือกได้อ่า โอเค นะครับ ตอนนี้เด้งขึ้นมาเลยเป็น GPS นะ นี่ครับ ระยะที่เห็นเลยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ หลาถึงกลางกรีน แล้ววันนี้ธงอยู่กลางกรีนพอดีนะครับ นี่ หนึ่งร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบเอ็ด หลาถึงกลางกรีน ไปสวยเลยครับ ที่สำคัญเลยอีกฟังก์ชันหนึ่งตัวนี้ มันสามารถบอกด้วยนะฮะว่าเราเนี่ยตีได้ระยะเท่าไหร่ หลุมนี้สมมติว่าออก driver ไปหรือออกเหล็กไปเนี่ยเรารู้เลยว่าเฮ้ยเราตีได้ระยะเท่าไหร่วัดจาก GPS ไม่ต้องเดาไม่ต้องกะแล้วกันตัวนี้ โอเคครับเบอร์ดี้ไปฮะโอ้โหโอเค เดี๋ยวเราจะไปดูอีกฟังก์ชันหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับการวัดระยะนะฮะในสนามกอล์ฟนะอันนี้เราจดเบอร์ดี้ก่อนนี่มี scorecard ด้วยจดได้นี่ครับได้นี่อันนี้เราพายฮะเป็นเบอร์ดี้จดได้เลยครับปั๊บโอเค หลุมต่อไปครับ จากตรงนี้เนี่ยถึงแท่น tee off เนี่ยสี่ร้อยสองหลา เดี๋ยวเราตามไปครับดู tee off หลุมหกครับ เราอยู่ที่หลุมหกนะครับ ของบางกอกกอล์ฟคลับสามร้อยเจ็ดสิบสามหลานะครับ ตามหมุดนี่ สามร้อยเจ็ดสิบสามหลาเท่ากันเลยนะครับ และตัวนี้เนี่ยบอกอุปสรรคด้วยนะครับ นี่บังเกอร์นี้สองร้อยยี่สิบสามหลานะครับ บังเกอร์ต่อไปเป็นยังไงบอกได้หมดนะครับ อ่า ลูกเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ เราได้มาประมาณสองร้อยหกสิบสามหลานะครับ อ่า ถ้าเนี้ยถึงธงอยู่กรีนอยู่ตรงไหน อ่า ข้างหน้านะครับ to the front นี่บอกเลยว่าถึงกรีนเก้าสิบห้าหลา แต่ถ้าเกิดถึงกลางกรีนเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดหลานะครับ อันนี้บอกได้เลย นี่ฮะ อันนี้เขาบอกว่ามีให้ play right นี่เพราะว่ามันมีลมครับ เนี่ยให้ play right หนึ่งร้อยหลานะครับ ก็คือทวนลมไปสิบหลา ห้าสิบหกองศามาครับ เนี่ยผมดูจากสายตาผมนะ คือชัดมากนะ เห็นเป็นสีเห็นเป็นเนี่ยบอกทุกอย่างหมดเลยครับ นี่หลังจากผมใช้มาหนึ่งอาทิตย์แล้วกันตัวนี้นะครับ เมื่อเปรียบเทียบแล้วกันนะตัวนี้เนี่ยเป็นนาฬิกา Smart Watch ที่เป็นเหมือนกับนาฬิกา all function สำหรับคนที่รักสุขภาพแล้วกันตัวนี้น้ำหนักเบามากนะครับ ใครที่เป็นสายตีกอล์ฟและอยากวิ่งอยากออกกำลังกายตัวนี้เหมาะเลย นับก้าวได้กอล์ฟเนี่ยโอ้โหฟังก์ชันครบทุกอย่างสำหรับการตีกอล์ฟแล้วกันนะครับ ก็ระยะเรียกว่าใกล้เคียงเลยอยู่ที่ว่า <laughs> วันนี้ flight ball ของเราตีเข้าธงหรือเปล่าแค่นั้นเลยนะครับ ใครที่สนใจ S ห้าสิบ เนี่ยสั่งซื้อได้ที่เรานะครับผมตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ทักมาได้เลยราคา หนึ่งหมื่น หมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะสำหรับตัวนาฬิกา S ห้าสิบ ตัว Approach นะครับ ยังไงวันนี้นะฮะต้องขอบคุณ Garmin Thailand และบริษัท Grove Tech มาก ๆ นะครับสำหรับเอื้อเฟื้อนะครับผมนาฬิกา Garmin S ห้าสิบ มาให้เราลองวันนี้นะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมาก ๆ ยังไงติดตามชมใน อี พี หน้านะว่าเราจะมารีวิวสินค้าอะไรอีก ยังไงติดตามชมใน อี พี หน้าครับ ไป